สื่อแอนิเมชั่นเรื่องกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดดีอย่างไร
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมและเพื่อนของผมจะมาพูดเกี่ยวกับการกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดดีอย่างไร เพราะว่าตอนนี้บุคคลหันมาดูแลรักษาสุขภาพตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ทุกคนยังไม่ทราบว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละบุคคลมีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด O และกรุ๊ปเลือด เอ บี ในวันนี้ผมและเพื่อนของผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรกินและไม่ควรกินของแต่ละกรุ๊ปเลือดนั้นครับ หนึ่ง กรุ๊ปเลือด A ส่วนใหญ่กรุ๊ปเลือด A จะมีกรดในกระเพาะต่ำ ทำให้ระบบการย่อยอาหารไม่ค่อยดี และระบบภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง กรุ๊ปเลือด A จึงเหมาะสมกับอาหารประเภทมังสวิรัติ เพราะว่าคนที่มีกลุ่มเลือดกลุ่มนี้จะย่อยประเภทเนื้อสัตว์ได้ยากครับ เนื้อสัตว์ที่กรุ๊ป A ควรกิน หนึ่ง เนื้อปลา เช่นปลาทู ปลาแซลมอน ปลากระพง หรือหากอยากเสริมโปรตีน แนะนำให้กินอาหารประเภทนมถั่วเหลือง นมแพะ หรือโยเกิร์ตที่มีไขมันต่ำ ไม่ควรกิน หนึ่ง เนื้อหมู สอง เนื้อวัว สาม นมวัว เพราะจะทำให้ท้องอืดและย่อยยาก กลุ่มผัก A สามารถกินได้ทุกประเภท โดยเฉพาะหอมหัวใหญ่และบรอกโคลี มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูง แครอท ฟักทอง ผักโขม และกระเทียม ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน ผลไม้กรุ๊ป A ผลไม้กินได้แทบทุกชนิด ยกเว้น แตงโม แคนตาลูป มะม่วง มะละกอ กล้วย ส้ม เพราะอาจจะทำให้ย่อยยากครับ
สอง กรุ๊ปเลือด บี เป็นกรุ๊ปที่อ้วนง่าย คนที่มีกรุ๊ปเลือดนี้ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับไวรัส และภูมิคุ้มกันบกพร่อง ระบบประสาทไม่ค่อยดี ชอบปวดตามข้อ ซึ่งไม่ใช่อาการของเกาต์หรือรูมาตอยด์ มีโอกาสเกิดแผลในสมอง หรือโรคภูมิแพ้ตัวเองได้ค่ะ สิ่งที่กรุ๊ป บี ควรกิน เนื้อสัตว์จะเป็นเนื้อกระต่าย แพะ กวาง ไก่งวง ปลาน้ำลึก เช่นปลาหิมะ ปลาเนื้อขาว อย่างปลาจาระเม็ด ปลาตาเดียว หลีกเลี่ยงเนื้อหมู ไก่ หอยเชลล์ กุ้ง ปู หอยแครง เพราะจะรบกวนระบบในร่างกาย สามารถกินนม เนย ไข่ ในปริมาณที่เหมาะสมได้ ส่วนข้าวโอ๊ตและข้าวกล้อง ดีต่อคนกรุ๊ปเลือด บี แต่ควรหลีกเลี่ยงพวกแป้งสาลี ถั่วลิสง และแป้งโฮลวีต เพราะไม่ดีต่อระบบเผาผลาญของร่างกาย ทำให้อ้วนง่าย และไม่ดีต่อเลือด อาจเป็นโรคเส้นโลหิตแตก ควรลองกินแป้งสเปน ซึ่งเป็นแป้งที่มีคุณค่าทางอาหารและมีไฟเบอร์สูง ส่วนผักกรุ๊ป บี ควรกินผักใบเขียวให้มากๆ เพราะผักใบเขียวจะมีแมกนีเซียม ช่วยป้องกันอาการผื่นคัน และภูมิแพ้ได้ ควรหลีกเลี่ยงพวกมะเขือเทศ และข้าวโพด เพราะมีผลต่อการสร้างอินซูลินและระบบเผาผลาญ ส่วนผลไม้กรุ๊ป บี สามารถกินผลไม้ได้ทุกชนิด ยกเว้นลูกพลับ ทับทิม มะพร้ ว มะเฟือง และลูกแพร แนะนำให้ทานสับปะรด เพราะมีเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหารง่าย และกินกล้วยซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย
สาม กรุ๊ปเลือดโอ ปัญหาของคนกรุ๊ปเลือดโอ จะมีกระเพาะที่มีความเป็นกรดสูง สามารถย่อยอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ได้ดีกว่าเลือดกรุ๊ปอื่น แต่ระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดี ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ค่อยคงที่ จึงทำให้อ้วนง่าย และพบปัญหาเลือดแข็งตัวช้าด้วยครับ คนกรุ๊ปเลือดนี้เลือกกินเนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบ กินอาหารทะเลได้เป็นประจำ เพื่อป้องกันโรคเลือดไม่แข็งตัว และโรคไทรอยด์ แต่ระวังเรื่องไขมันและคอเลสเตอรอลด้วย ดังนั้นจึงต้องหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ไขมันสูง เช่นหมู ห่าน แฮม และเบคอน สามารถกินเนย นม ไข่ ได้ปริมาณที่เหมาะสม ถ้าอยากผอมต้องเลี่ยงแป้งสาลี ข้าวโอ๊ต และถั่วต่างๆ สำหรับผักของเลือดกรุ๊ปโอ สามารถกินได้แทบทุกชนิด เช่น ผักกาดคอส ป้วยเล้ง หอมหัวใหญ่ สาหร่าย โดยเฉพาะบรอกโคลี ผักโขม มีวิตามินเคสูง ช่วยให้เลือดแข็งตัว ส่วนผักตระกูลกะหล่ำควรหลีกเลี่ยง เพราะมีผลต่อไทรอยด์ เช่น เห็ดหอม และมะกอกดองทำให้เกิดอาการแพ้ มะเขือยาว และมันฝรั่งทำให้ปวดข้อ กินผลไม้ได้แทบทุกชนิด โดยเฉพาะผลไม้ที่มีสีแดงตระกูลเบอร์รี่ ยกเว้นแบล็คเบอร์รี่ ตระกูลเกรปฟรุต จะช่วยเรื่องการลดน้ำหนัก ควรเลี่ยงแคนตาลูป มะพร้าว และส้ม เพราะมีกรดสูงเกินไปครับ
สี่ กรุ๊ปเลือด เอ บี กรุ๊ปเลือดนี้ผสมผสานระหว่างกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B ดังนั้นควรกินอาหารที่เหมาะสมสำหรับคนกรุ๊ปนี้ เป็นการผสมผสานการกินมังสวิรัติกับการกินแบบกรุ๊ป B คนที่มีกรุ๊ปเลือดนี้จะมีจุดอ่อนเรื่องสุขภาพ อยู่ที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และกรดในกระเพาะค่อนข้างต่ำ วิธีการกินอาหารที่เหมาะสมสำหรับคนกรุ๊ปนี้ คือได้แก่ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และเต้าหู้ สามารถกินเนื้อแกะ แพะ กวาง กระต่าย และไก่งวงได้บางครั้ง แต่ไม่ควรกินปลาเนื้อขาว และปลาแซลมอนรมควัน เพราะย่อยยาก และเป็นพิษต่อระบบ สามารถกินนม เนย ไข่ และโยเกิร์ตไขมันต่ำได้ อาหารจำพวกข้าวโอ๊ต ข้าวไรย์มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ควรหลีกเลี่ยงการกินถั่วแดง งา เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวัน ข้าวโพด เพราะจะช่วยการชะลอการทำงานของอินซูลิน ทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงเฉียบพลัน ผักสดกินได้ทุกชนิด เช่น บรอกโคลี แตงกวา กระเทียม ดอกกะหล่ำ ผักใบเขียว แถมยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และโรคหัวใจ ผลไม้สามารถกินได้บางอย่าง เช่น องุ่น พลัม ตระกูลเบอร์รี่ สับปะรด และส้มโอเป็นต้น เพราะช่วยสร้างความสมดุลของกรดในเนื้อเยื่อ ไม่ควรกินกล้วย มะม่วง ฝรั่ง และส้ม เพราะย่อยยาก และทำให้กระเพาะระคายเคือง แต่การกินมะนาวกลับช่วยในการย่อยและล้างลำไส้ได้ค่ะ
ดังนั้นการกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดจะฟันธงว่าดีหรือไม่ดีไม่ได้ แต่หลักการกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดก็แนะแนวให้เรากินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีควรคำนึงถึงความเหมาะสมต่อร่างกาย โดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และควรรับประทานอาหารให้ครบตามหลักโภชนาการอย่างครบถ้วนในปริมาณที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็ควรต้องคำนึงถึงข้อจำกัดในการรับประทานอาหารของตัวเองอย่างถี่ถ้วนมากขึ้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นโทษต่อร่างกายน้อยที่สุดในสำหรับเราครับ